ฟังดูมันเหมือนกับว่าไอ้ตัวโครงสร้างที่เราออกแบบเองมันก็มีส่วนในการสร้างปัญหา อย่างเงี้ยมันเหมือนกับว่าถ้าเป็น
ใช่
side channel spillway แล้วมันจะมีปัญหา เพราะว่ามันเหมือนกับว่าเราไปตัดตีนของไอ้ตัวนี้ใช่ไหมคะมันอาจจะเป็น landslide เก่าก็ได้พอเราไปตัดตีนมัน
ใช่ใช่ใช่
คือถ้าเราจะเปลี่ยนความคิดก็คือจากในโซนที่มันมีปัญหาที่มันถ้าสร้างเป็น side channel spillway แล้วมันมีปัญหาเนี่ยเราจะเปลี่ยนมันเป็นแบบเป็น morning glory หรือเป็นอุโมงค์ได้ไหมคะ
คือ Morning Glory มันก็มีปัญหาของมันอีกเหมือนกันต้องถามวิศวกรเขาออกแบบยากเหมือนกัน vibration เอ่ยความสูงมากไปอะไรพวกนี้ก็มีปัญหาหมดนะทุกอย่างมีข้อดีและมีข้อเสีย แน่นอนไม่มีอะไรที่ perfect เพราะฉะนั้นถามว่าสถานการณ์นั้นเราอยากได้อะไร ที่เหมาะกับตัวนี้มากที่สุด ผมไปทำที่ลาวเนี่ยเขา ทำเป็นอุโมงค์ ทั้งหมด เพราะที่ลาวชอบเจาะอุโมงค์ แต่ที่กรมชลไม่ใช่ที่กรมชลประเทศไทยเราไม่ชอบเจาะอุโมงค์โดยเฉพาะอุโมงค์ในหิน อุโมงค์ในดินเต็มกรุงเทพไปหมดแต่ว่าอุโมงค์ในหินเนี่ยประเด็นมันก็คือวิศวกรเขาไม่มี competency ในการที่จะออกแบบอุโมงค์ในหิน เขาต้องใช้นักธรณีช่วยแต่ถ้าอุโมงค์ในดินเนี่ยเขาทำได้ cut cover เขาทำได้ไม่จำเป็นต้องใช้นักธรณี เพราะฉะนั้นเพื่อให้เขาสบายใจ ทำเองดีกว่า ถูกไหมเราต้องเห็นใจเขาเหมือนกันเพราะว่าเขาต้องเซ็นชื่อแล้วถามว่าเฮ้ยนักธรณีคุณมาบดเนี่ยพูดเนี่ยแล้วคุณเซ็นอะไรบ้างไหม <laughs> มันก็เรื่องจริงนะถูกไหมฮะเราต้องเห็นใจเขาเช่นเดียวกันผมก็ทำงานกับเขาผมก็เข้าใจว่ามันก็เป็นปัญหานะเราโดยกฎหมายเราช่วยอะไรเขาไม่ได้ แต่คุณไปดูในลาวสิอุโมงค์ทั้งนั้น ไม่มีใครเขาทำขุดภูเขาหรอก ที่ไหนเขาขุดอุโมงค์ นะฮะ สปิลเวย์ที่แบบ ระบายน้ำที่เป็นอุโมงค์เขาก็ทำ ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็น Open Channel Orgy อะไรอย่างเงี้ยไม่จำเป็นนะ ยกเว้นว่ามันคิวมันเยอะๆมากๆไม่ไหวก็ต้องเป็นนะต้องเป็น gate เป็นอะไรก็แล้วแต่ว่าเขาจะดีไซน์ยังไง ก็อยู่ที่วัตถุประสงค์อ่ะมันมีเกณฑ์ของมันอยู่อ่ะนะ แต่ประเด็นบ้านเราก็คือว่า วิศวกรของเราเนี่ย กับอุโมงค์หินเนี่ยเขาไม่ชอบพอ หนึ่งเขาไม่เคยเรียน แน่นอนจบปริญญาตรีไม่เคยเรียนเรื่องอุโมงค์หิน อย่างน้อยต้องมาเรียนเอกปริญญาโทอย่างน้อยถึงจะรู้ นั้นก็ต้องเห็นใจเขา อ่ะเบรกก่อน10 นาที ฝนช่วยติดคอม